นางพญาเงือกกับหมาป่า กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ยังมีกษัตริย์หนุ่มผู้หนึ่ง มีชื่อว่าขุนทารา วันหนึ่ง ขุนทาราออกไปท่องเที่ยวในป่าตามลำพัง ขณะที่ขุนทารากำลังเพลิดเพลิน ชมต้นไม้ดอกไม้อยู่นั้น ก็ได้เหลือบไปมองทางหนองน้ำซึ่งอยู่ใกล้ๆนั้น แล้วเขาก็ได้เห็นสาวน้อยคนหนึ่งกำลังดำผุดดำว่ายอยู่ในวารีอย่างเพลิดเพลิน ที่จริงสาวน้อยที่กำลังเล่นน้ำอยู่นั้น นางเป็นธิดาเงือกแห่งเมืองบาดาลนั่นเอง ขุนทาราซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้และแอบมองนางด้วยความชื่นชม เนื่องจากนางนั้นมีรูปร่างสวยงามอรชร ใบหน้าเรียวงามรูปไข่ เส้นผมดำคลุมแผ่นหลังอันนวลเนียนของนาง ทำให้ขุนทารายิ่งมองก็ยิ่งรักนางยิ่งขึ้น ธิดาเงือกก็รู้ว่ามีชายหนุ่มรูปงาม แอบดูนางเล่นน้ำอยู่ และคงเป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ รักแรกจึงเกิดขึ้นกับนางจนได้ ด้วยความรักที่ทั้งสองมีต่อกัน ขุนทาราจึงตามนางลงไปอยู่ที่เมืองบาดาล ถึงน้องจะเป็นเงือก พี่ขุนทาราก็จะขอตามไปอยู่ด้วย เขาบอกกับธิดาเงือก ถ้าพี่รักน้องจริง คิดว่าพ่อแม่น้องที่เมืองบาดาล คงไม่ว่าอะไร เงือกสาวบอก ขุนทาราติดตามไปอยู่กับธิดาเงือกใต้เมืองบาดาลถึงสองปี ระหว่างที่อยู่กับขุนทารา ฉันสามีภรรยา เงือกสาวก็ไม่ได้ลงมาเล่นน้ำตามธรรมชาติของเงือกอีกเลย ทำให้ฝนตกลงมายังโลกมนุษย์เพียงเล็กน้อย ไม่เพียงพอแก่การทำไร่ไถนา เงือกทั้งหลายจึงขอให้ธิดาเงือกไปเล่นน้ำเพื่อทำให้ฝนตก น้องจะขอพี่ขุนไปเล่นน้ำกับพวกเงือกอื่นๆนะจ๊ะ ธิดาเงือกบอกกับขุนทารา ถ้าอย่างนั้น พี่จะขอตามไปดูด้วยจะได้ไหม ไม่ได้หรอก การเล่นน้ำทำให้ฝนตกเป็นพิธีกรรมของพญาเงือก มนุษย์จะไปร่วมดูไม่ได้ ขุนทารานั้นให้ธิดาเงือกไปเล่นน้ำได้ แต่ด้วยความอยากรู้ จึงแอบดูเหล่าเงือกเล่นน้ำ ขุนทาราเห็นธิดาเงือกกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับเงือกตัวผู้ เพื่อกระทุ่มน้ำให้ฝนตกยังเมืองมนุษย์ ขุนทารานั้นเข้าใจว่านางประพฤติผิดนอกใจ สมสู่กับเงือกตัวผู้ด้วยกัน จึงไม่พอใจ คิดจะกลับบ้านกลับเมืองของตน และเมื่อมีโอกาสจึงได้พูดกับภรรยาว่า พี่จะขอกลับบ้านเมือง เพราะจากมาก็สองสามปีแล้ว น้องคงไม่ว่าอะไรนะ ในเมื่อพี่อยู่เมืองบาดาลไม่มีความสุข น้องก็ไม่อาจทัดทานพี่ได้ ธิดาเงือกบอกกับขุนทารา รุ่งเช้า นางเงือกก็ได้พาขุนทารามาส่ง และก่อนจากกัน นางก็ล้วงเอาลูกที่อยู่ในท้อง ห่อด้วยผ้าทองคำแล้วยื่นให้ขุนทารา นี่คือลูกของเรา เขายังไม่ทันครบกำหนดคลอด แต่เมื่อเขาอยู่ในห่อผ้าทองคำนี้ เขาจะค่อยๆเติบโต พี่ต้องเลี้ยงดูเขาให้ดี เขาจะเป็นตัวแทนความรัก ความซื่อตรงที่น้องมีต่อพี่ ขุนทาราเอาห่อผ้าทองคำนั้นมากอดไว้ แล้วมองนางเป็นครั้งสุดท้ายด้วยความอาลัยรัก แล้วทั้งสองก็จากกัน เมื่อกลับมายังบ้านเมือง ขุนทาราก็มีมเหสีอยู่แล้ว ชื่อว่าดาหวัน นางไม่พอใจอย่างยิ่งที่ขุนทารากลับเข้าวัง พร้อมด้วยโอรสที่เติบโตระหว่างทาง ขุนทารานั้นตั้งชื่อโอรสว่าขุนกัน นางดาหวันคิดวิธีกำจัดขุนกันออกจากเมือง จึงออกอุบายว่า เจ้าพี่ เจ้าเด็กขุนกันนี่เป็นลูกเงือก ขืนเลี้ยงไว้ มันเติบโตขึ้น ก็จะมีพิษร้ายแรง เป็นพิษภัยต่อบ้านเมือง ไม่พอใจใคร ก็จะพ่นพิษใส่ บ้านเมืองก็จะเดือดร้อน ควรตัดไฟแต่ต้นลม เอาไปไว้ที่กระท่อม นอกเมือง จะดีหรือร้ายยังไง ก็อย่าได้สนใจเลย นางดาหวันทำเสน่ห์ใส่ขุนทาราให้ลุ่มหลงอยู่แล้ว จึงเชื่อในเหตุผลของนางอย่างง่ายดาย ขุนทาราให้พวกนางกำนัลเอากุมารน้อย ไปผูกกับต้นไม้ใหญ่ในป่า ซึ่งเต็มไปด้วยพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอ และตัวต่อตัวแตนที่มีพิษร้าย คิดว่าพวกงูไม่กินร่างกุมารน้อยก็คงตาย เพราะแมลงมีพิษเหล่านั้น แต่ขุนกันเป็นเด็กที่มีบุญญาธิการ เทวดาจึงผลัดเปลี่ยนกันมาเลี้ยงดูและอาบน้ำ ให้ดื่มนมและป้อนอาหารขุนกันจนเติบโตตามลำดับ ต่อมาขุนทาราก็ได้สติสำนึกผิดที่คิดทิ้งโอรสอย่างนั้น จึงยกพลแต่งขบวนออกตามหาและรับโอรสของตนกลับเข้าเมือง ซึ่งบัดนี้ขุนกันเจริญวัยเป็นหนุ่มแล้ว จึงอยากทราบเรื่องราวมารดาของตน จึงถามกับบิดาว่า เสด็จพ่อ หม่อมฉันตามเสด็จพ่อเข้ามาในรั้วในวัง หม่อมฉันไม่ต้องการสิ่งใด เพียงแต่อยากจะทราบเรื่องราวของแม่ว่าเป็นใคร อยู่ที่ใดเท่านั้นเอง แล้วหม่อมฉันจะออกไปตามหาแม่เอง ขุนธาราจึงเล่าความจริงให้ลูกฟัง ว่าแม่ของเจ้าไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา นางเป็นพระธิดาเงือกที่อยู่ใต้บาดาล ถ้าลูกจะไปตามหาแม่ก็จงถือผ้าอ้อมทองคำนี้ไปด้วย เพื่อแสดงตัว แล้วแม่ก็จะรู้เองว่าเจ้าคือลูก ขุนกันเดินทางไปเมืองบาดาลก็ได้พบกับธิดาเงือก โดยขุนกันใช้ผ้าอ้อมทองคำแสดงให้ธิดาเงือกได้เห็น นางก็เชื่อว่าชายหนุ่มรูปงามผู้นี้คือลูกของนางจริงๆ นางเงือกนั้นดีใจมากที่ได้พบลูกชาย แม่ดีใจที่ได้พบลูก พ่อของเจ้าสบายดีหรือไม่ ธิดาเงือก ถามข่าวถึงขุนธารา เสด็จพ่อสบายดีครับท่านแม่ แล้วก็คิดถึงท่านแม่มากด้วย ขุนกันตอบ ขุนกันได้อยู่กับมารดาที่เมืองบาดาลเป็นเวลานาน จึงรู้สึกคิดถึงพ่อ จึงเอ่ยกับมารดาว่า เสด็จแม่หม่อมฉันได้จากเสด็จพ่อมานานมาก ลูกอยากกลับเมืองมนุษย์เพื่อไปเยี่ยมเสด็จพ่อ ธิดาเงือกก็เห็นดีด้วย ก่อนขุนกันจะเดินทางจากเมืองบาดาล นางได้มอบของวิเศษสามอย่างให้ขุนกัน นั่นก็คือหม้อวิเศษ ตะขอทองคำ และดาบวิเศษ ไว้สำหรับป้องกันตัว และนางยังสั่งไว้ว่า ขณะที่เดินทาง ถ้าตะขอทองคำไปเกี่ยวที่ใดให้สร้างเมืองที่นั่น ขุนกันรับคำแล้วลามารดา ก่อนจะเดินออกจากเมืองบาดาล จนมาถึงที่แห่งหนึ่ง ตะขอก็ได้ไปเกี่ยวติดตึง จนแทบดึงไม่ขึ้น ขุนกันจึงพักตรงนั้น ด้วยอำนาจของตะขอทองคำ นางเงือกจึงได้เนรมิตเมืองให้ขุนกัน ซึ่งได้ชื่อภายหลังว่า เมืองศรีรัตนา เพราะนางเงือกเป็นผู้สร้าง ขุนกันจึงได้ขึ้นครองเมือง พร้อมด้วยมเหสีอันเกิดจากหม้อวิเศษ ด้วยความเป็นสุขเสมอมา วันหนึ่ง ขุนกันก็ออกมาประพาสป่าเพียงลำพัง ขณะที่พระองค์กำลังชมนกชมไม้อยู่นั้น ขุนกันก็แอบสังเกตเห็นหมาป่าตัวหนึ่ง พยายามติดตามขุนกันตลอดเวลา ไม่ว่าม้าจะเดินไปทางไหน นางหมาป่าก็จะติดตามไปทุกครั้ง ขุนกันให้ม้าหยุดเดิน นางหมาป่าก็หยุดจ้องอยู่บนโขดหิน มันพยายามส่องสายตามองขุนกันด้วยความรัก นางหมาป่าตัวนี้ระลึกชาติได้ ชาติก่อนเกิดเป็นคนและเคยเป็นชายาของขุนกัน เมื่อนางหมาป่าเห็นขุนกันในชาตินี้ก็จำได้ ทางด้านขุนกันก็หยุดจ้องมองนางหมาป่าด้วยสีหน้าสงสัยเช่นกัน นางหมาป่าจึงส่งเสียงร้องลงมาว่า ข้าทราบว่าท่านคือขุนกัน ซึ่งอดีตชาติแต่ปางก่อน ข้าเคยเป็นชายาของท่าน ข้าดีใจที่ได้พบท่านในชาตินี้อีก ข้ารักท่าน ต้องการเป็นชายาของท่าน ดังชาติปางก่อน ขุนกันจึงพูดกับนางหมาป่าว่า นางหมาป่าเอ๋ย แม้เจ้าระลึกชาติได้ ว่าอดีตชาติ เจ้าเคยเป็นชายาของข้า แต่ชาตินี้เจ้าเป็นสัตว์เดรัจฉาน ขอให้เจ้าอยู่อย่างธรรมชาติของเจ้าเถิด มนุษย์กับสัตว์จะอยู่ด้วยกันได้อย่างไร ข้ามีมเหสีอยู่แล้ว อย่าได้คิดมารักข้าเลย พอพูดกับนางหมาป่าจบ ก็เร่งม้าวิ่งสุดฝีเท้า เพื่อจะหนีนางหมาป่า แต่นางหมาป่าก็ไม่ละเลิกความตั้งใจ มันต้องการขุนกันเป็นสามีให้จงได้ ในเมื่อนางหมาป่ามีอิทธิฤทธิ์ เคยได้ร่ำเรียนอาคมกับพระฤาษี จึงร่ายเวทมนต์ให้สายลมหอบไปกระทบร่างขุนกันอย่างจัง ด้วยอำนาจอันแสนขลังทำให้ขุนกันประคองตัวเองไม่อยู่ หลุดตกลงมาจากหลังม้า ได้โอกาสนางหมาป่าอุ้มร่างเข้าสู่คูหาถ้ำ นางร่ายมนต์รักเป่าขุนกันจนรู้สึกตัว พอพบได้ว่าได้มาอยู่กับนางหมาป่า ขุนกันก็กินอยู่กับนางหมาป่าจนมีโอรสด้วยกัน นามว่าคชา เมื่อคชาเติบโต ขุนกันจึงเอ่ยกับนางหมาป่าว่า พี่จากบ้านเมืองก็หลายปีแล้ว จนลูกคทาเติบโต พี่ขอกลับบ้านเมืองพร้อมลูกคทา น้องคงไม่ขัดข้องนะ น้องยินดีจะให้พี่กลับไปเยี่ยมบ้าน แต่พี่ต้องสัญญาว่าจะมารับน้องไปอยู่ด้วย พี่สัญญาว่าจะมารับน้อง เมื่อการงานทางบ้านเมืองเรียบร้อยแล้ว ขุนกันได้ให้สัญญา และขุนกันกับโอรสก็ออกเดินทาง นางหมาป่าได้มอบผลไม้วิเศษให้ขุนกันและคทาไปยังเมือง และได้บอกว่าผลไม้วิเศษนี้สามารถรักษาคนเจ็บไข้ให้หายได้อย่างรวดเร็ว นางบอกสรรพคุณผลไม้วิเศษ ขุนกันจึงนำไปแจกประชาชนที่เจ็บป่วย และเหล่าข้าราชบริพารที่ได้รับแจกผลไม้วิเศษ คนที่เจ็บป่วยก็ฟื้นหายเป็นปกติ คนแก่ชราหลังงุ้ม ผมบนศีรษะงอกขาวโพลนก็กลับเป็นหนุ่ม ชาวเมืองและข้าราชบริพารจึงเห็นสมควรว่า เมื่อพระราชามีมเหสีผู้วิเศษ มีฤทธิ์อย่างนี้ควรรับมาอยู่ในเมือง ขุนกันจึงได้เตรียมขบวนไปรับนางหมาป่ามาเป็นมเหสี อยู่ในวังตามสัญญาที่ได้ให้ไว้กับนางสืบไป เรื่องนางพญาเงือกกับหมาป่าก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ